ในการอบรมแบบนี้นะครับ คุณครูมีความรู้สึกว่าเป็นยังไงครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบขอขอขอสติกเกอร์หัวใจคนละหนึ่งหนึ่งดวงหน่อยครับ ชอบไหมครับ ส่งมาที่กลุ่มไลน์เลยนะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าการอบรมโดยผ่านโปรแกรม Zoom แบบนี้นะครับ มีประโยชน์แล้วก็สะดวกและก็ดีมากเลยนะครับอ่าขอสติกเกอร์หน่อยครับ คนละหนึ่งดวงนะครับผม อ่านะครับ นอกจากนี้นะครับทางเขตเราก็จะส่งแบบแบบประเมินไปให้นะครับ รบกวนทุกท่านเนี่ยตอบแบบประเมินให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทาง ศึกษานิเทศ แล้วก็ทีมวิทยากรของคณิตศาสตร์นะครับ จะมีการอบรมในเรื่องต่อไปนะครับ จะมีแบบสำรวจนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ จี เอส พี นะครับ อาอาจจะเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นคุณครูที่ยังไม่ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ เรื่องของ จี เอส พี แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือคุณครูที่เก่งแล้วนะครับ ก็อาจจะต่อยอดขึ้นไปนะครับ ในชั้นเรียนจะทำยังไงนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เอ แมท นะครับ แล้วก็ โซดูกุนะครับ ก็
คุณครูคะเป็นยังไงบ้างคะคุณครูคะถ้าระหว่างการอบรมนะคะคุณครูติดขัดอะไรอยากให้คุณครูสอบถามวิทยากรคุณครูอาจจะยกมือขึ้นเลยนะคะยกมือขึ้นเดี๋ยวทางวิทยากรจะเห็นว่า ใครที่อยากสอบถามอะไรก็เดี๋ยวทางเราจะเปิด โอกาสให้คุณครูได้สอบถามโดยตรงนะคะคือเราไม่อยากให้ข้ามเรื่องของการอบรมตรงนี้นะคะว่าทำมาฝึกปฏิบัติการตรงนี้แล้วอยากให้คุณครูได้จริงๆนะคะอยากให้คุณครูได้ใช้โปรแกรมได้จริงๆอยากให้คุณครูได้ ได้นำโปรแกรมนี้ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างจริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าติดขัดอะไรให้ยกมือสอบถามนะคะเดี๋ยวทีมวิทยากรเราจะได้ช่วยที่จะเติมเต็มตรงนี้ให้หรือถ้าไม่สะดวกที่จะสอบสอบถามหน้าไมค์เลยก็ในช่องกลุ่มไลน์นะคะคุณครูสอบถามเข้ามาเดี๋ยวจะมีทีมวิทยากรที่อยู่นั้นคอยที่จะตอบคำถามให้กับคุณครูได้นะคะ
จากนั้นก็จะมีโฟลเดอร์ของใบงานโปรแกรมคณิตศาสตร์โผล่ขึ้นมานะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ โดยในใบงานตัวนี้ ทางทีมงานได้แบ่งเป็นสองช่วงชั้นนะครับ